สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยว พาเด็กๆ มาเที่ยว เด็กๆ มาวันนี้เรามาทำอะไร ไม่บอก อ้าว ทำไมไม่บอก เกมมาซื้ออะไรวันนี้ครับ ซื้อที่นอน โอ้ พูดไม่เพราะเลยมึง นี่มาหาเลือกผ้าปูที่นอน ได้แล้วหนึ่งอัน
เออ มันสิบ่ว่าง
ไปกดรับอีก อันนี้เพิ่นกำลังตัดอยู่นะ สั่งพิเศษเลยตัวผ้าปูที่นอน เอาให้มันได้ 9 ฟุตโลด 9 ฟุตพอดีเด้ 6 ฟุต เฮากิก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 เนาะ
โอ้ย จะมาเป็นดักกิกกิก
เอาไป มันต้องแน่น เพราะว่าอยากเอาไปหัดยืด ยืดแป๊บเดียวก็เด้งบึกขึ้นคือเก่า ถ้าเพิ่นตัด ตัดแน่ว่าซั่นน่ะ
ตัดอันนั้นมันตัดปิกนิก
ฮะ
บ่แม่นผ้าเฮ็ดผ้าปูเด้อค่ะ
บ่
แม่น
โอ้ย อย่าจองไหล
เอาไป ไปหาเอาหยังก็ไปเอาพ่อ
เจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้ก็เจ็บตรงนี้ โตโต้แบบหนาบ่มี บ่ ผ้าห่มโตโต้แบบหนาๆ บ่มีบ่
แต่ตัวหนาตัวเท่านั้น จะเบิ่งแล้วบ่ จะบ่มักมันนอน มัน 6 ฟุต
6 ฟุตเนาะ
จะบ่มักเที่ยวนั่นน่ะ
6 ฟุต 6 ฟุต ยังอู้งานบ่นะ ลักลี่ เบิ่ง เออ เบิ่งเหี้ยนี่ อ๋อ หนาส่ำนี่น่ะ
นี่แหละค่ะ กระเป๋าอ้วนๆ แล้วลง 100 ก็เท่านั้น
บ่ได้ตัดเองครับบ่
บ่ค่ะ แต่ว่าของไทยผลิตเองอยู่ อันนี้รับมา สถานที่ยังบ่ทันได้พร้อมที่สิผลิต สถานที่ยังคับแคบอยู่
ร้านน้ำมันนี่ก็เจ้าสิบ่ตัด6 ฟุตเบิดบ่คือกันบ่
โอ้ยมันจะแนวเดียวกันเบิดนั่นแหละ บ่มีเด้อ7 ฟุต 8 ฟุตอัน
มีแต่อยู่กรุงเทพว่า9 ฟุต 9 ฟุตหลายอยู่ที่นอน9 ฟุตยังมีเนาะ
บ่มีค่ะ
ไว้ผู้คอยซื้อที่นอน9 ฟุตเท่านั้น
ตัวเดียว
เออตัวเดียวเลยเบิ่มเลย เบิ่งผ้าปูที่นอน
เอาไปเบิ่งผ้าปูที่นอนไปเบิ่งไปเอาไล่เอาไล่
เออที่ ที่ใส่ว่าผ้าปูที่นอนเนอะ เที่ยวนั่นนี่เนาะ ผ้าปูที่นอนนอน นอนเอาจากพื้นพื้นพื้น พื้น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  นี่บ่ ผ้าปูที่นอน
แม่มักสีเจนๆแล้วเวลานอนจังนอนสำบาย
สีสีนี่ มีหน้านวล โอ้สีเย็นๆมีแต่สีน้ำแข็งนั่นแหล้ว มีอยู่บ่ มีไงนั่นเอาออกมาเนาะสีน้ำแข็งสีขาวเนาะเอาไว้ข่อยเนาะ <laughs> เพราะว่าสีเย็นๆนี่สีน้ำแข็งแล้วไปว่านี่ <laughs> เอาสีขาวมาข่อยเสียเนาะ <laughs> สีน้ำแข็งแล้วว่ะ <laughs> สีน้ำเงิน
อืม
ปวดนี้อันนี้มันบ่คือกันบ่
ตัวนั้นมันเป็นเส้น5 ชิ้นค่ะผ้าปูหนึ่ง
เออมันเป็น
อ๋อเป็นเซต บ่ดอกมันข่อยบ่มีหมอนอันนั้น
พ่อหนูบ่มักดอกหมอนนี่แต่พ่อหมุน
มันแปร มันแป้
เดี๋ยวที่นี่ก็งามอยู่
เออ
จังซี่ก็ได้
เอาผ้าปูก็ที่นอนข่อยก็สีน้ำเงินนี่
นี่ก็งามอยู่
นี่เด้ดอกไม้
ตีกันเลยตีกัน
นี่นี่ลายนี่สวยนี่พ่อ
สีชมพูเลยบ่
น้ำตานะ
คุณนี้พาปูที่นอนสีชมพูมันยังเอาสีชมพูไปเลย
หยุมกันแล้วนะ อย่าร้องไห้นะ
อย่าหยอกกัน
หยอกกันลูกพ่อพ่อ
นับหนึ่ง
ปล่อย
นับสอง
ปล่อยเศร้าหยอกกัน
นับสาม
เอาเลือกสินี่ผู้ใดมักสีใดเนี่ย
ไปเรียกผ้าพุ่นน่ะ
อันนี้ก็บานเย็น
เร็ว
นี่ว่าซินี่
เอาไปเอาเรื่อง เพื่อจักบาทก่อนเนี่ย
นี่ที่ละ100เขาก็เอาไปสามผืน
โอ้ย
บ่เอาไปสองผืนพอ
ก็ได้เปลี่ยนกัน
เอาไปสองผืนผืนสีสองสี
เอาเลือกเอาแม่ของแม่ก็สิเอาของแม่ไปอันนั้นไปเปลี่ยนอยู่พุ่นของแม่
โอ้ประเทศไทยเอาบางนนท์มาเรียกเอา ผ้าปูที่นอนมึงแม่นนท์ เอาไปสีอะไรผ้าปูที่นอน
ก็บ่เอาสีคล้ายๆสีรถ
เอาเรียกคนละสีเร็ว
ไอ้
ของแม่
สองผืน
ผมอยากจอน
เอาให้เกณฑ์เรียกก่อน
ผ้าห่มแม่มันอันนี้เนาะ
อันนี้จะพูดอันนี้เอาสีนี่จะบ่
นี่แหละ
เออ
เด้อ
แค่กำมัน
<laughs> เอาสี
อันนี้มัน5 ฟุตตรงบริเวณมันนี่
ตัวนี้ซิปล็อกจะมีเจ็ดสามชิ้นเลยค่ะมี
ไม่รู้
พี่มาเบิ่งทั้งเครื่องพี่
หมอนสอง6 ฟุตนี้ ถ้าซิปล็อกแบบนี้จะสามชิ้น180
โอ้อันที่รอดไปมีสามชิ้น
แม่
มีอัน
ผ้าปูหนึ่งปลอกหมอนสอง
โอ้ผ้าปูหนึ่งกับคนสอง
มันมีรูปอยู่เลย อันนี้จะบ่มีผ้าปู โอ้บ่มีหมอน
มีแต่ผ้าปูเฉยๆคือนี่ มันกะกันอยู่แต่ว่าสังเกตมันจะมีเป็นช่วงแบบนี้
อ๋อช่องจังซี่พ่อนี่
จ้า
โอ้จะเป็นเพิ่น ตายสอง
อันนี้มัน ไม่เป็นสดนี่ตัวนี้
อันนี้ก็สามชุดนี่แม่นบ่
เนื้อชิ้นเดียว
บ่
ตัวนี้160 มันแพง
สังเกตได้นี่ถุงซิปล็อกแบบนี้น่ะจะสามชิ้น
อ๋อ เอาได้สีนึงเอาสีชมพูก็ได้เอาไอ้เกมเอาไหมเอาไหมสีชมพู
No, no.
เนาะมันตุ๊ดเกินไป
เอา
เอาไปหาเอาไหมนี่เดนี่เดพ่อนี่เดก็บ่ชมพู่ปานใดได้ล่ะนี่
สีแดงเอา สีชมพู
เอาสีไหนสีนี้เหรอ
ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้บ่ซิปล็อกนี่นะ
นี่นะ
สีเดียวดอกไม้ โอ้สวยการ์ตูนด้วย
มีชมพู่อ่อน
เออนี่ไอ้นนท์เอาสีเนี่ยสวยพ่อชอบ
ไม่ พ่อเจอพ่อ
อันนี้ที่นอนเราสีนี้อยู่แล้วไอ้เจมส์
ได้อันนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ไล่เอียงนี่
ไล่ดวงจันทร์
ไล่ดวงจันทร์โอ้ไปเอา
ว่าเจ๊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 
อันนี้ก็งามนี่พ่อนี่
ลายมีน้ำไหม
เอาบ่หนึ่งแม่ เอาได้อีก
อ๋อ และ ลายนี้มัน อ้าวทำไมอันนี้
อันนั้นมันอันนี้ลูกมันมีหมอน
มันหมดผิด
เอาพอแล้วปิดคลิปแล้ว
ว่าเอาไหน
ใส่ได้อีกพื้นหนึ่งน่ะ